สวัสดีค่ะ สมาชิกของ Lucky Invest Club ทุกท่านค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นตัวอย่างเรื่องของการถอนเงินนะคะ ในรหัสนี้ค่ะ มีรายได้อยู่ที่ เก้าสิบห้า ดอลค่ะ แล้วก็จะทำการถอนให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเร็วไหมนะคะนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ มองไปที่แถบเมนูตรงนี้นะคะ สีเหลืองค่ะ จะเป็นแถบเมนูคำสั่ง เราก็กดด้านขวาเลยนะคะ เพื่อที่จะไปที่คำว่า withdraw นะคะ หรือว่าการถอน จากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะคะ ในหน้าจอนี้ค่ะ ยอดเงินคงเหลือค่ะ แสดงอยู่ที่ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ แต่เราต้องการที่จะถอนนะคะจำนวน สามสิบ ดอลลาร์ และสิ่งที่ท่านต้องมีนะคะ ก็คือการมาอ่านหน้าจอก่อน ขั้นต่ำค่ะ ในการที่จะถอนเงินออกได้คือ สิบ ดอลลาร์ แล้วมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และทุกท่านจะต้องมีที่อยู่ของกระเป๋า USDT ที่เป็นเชนของ Binance ค่ะ ที่มีคำว่า บี อี พี สองศูนย์ นะคะ เอามาวางนะ ตอนนี้ได้ทำการคัดลอกมาไว้แล้วนะคะ ก็เอากดนะคะ จากนั้นก็วางที่อยู่กระเป๋าเลย และใส่จำนวนเงินค่ะ ขอเสริมนิดนึงนะคะว่าการที่เราจะถอนเหรียญเราก็จะต้องถอนเป็นจำนวนเงินเต็มเท่านั้นค่ะ ใส่ สามสิบ ไม่มีจุดทศนิยมนะคะ เมื่อพร้อมแล้วค่ะ ก็กดสีเหลืองเลยนะคะ เป็นการยืนยันค่ะ Submit หรือตกลง ระบบก็จะขึ้นมาบอกว่ากรุณารอค่ะ เราก็กดคำว่าโอเคตกลงอีกรอบนึงค่ะ และหน้าจอค่ะก็จะแสดงข้อมูลของการถอนนะคะ เวลาอะไรเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็รอสักครู่นะคะ เมื่อเรามาที่หน้าหลักของแดชบอร์ดนะคะ ถ้าขึ้นไปดูยอดเนี่ย ระบบจะตัดยอดเงินนี้ออกแล้วค่ะ จะเหลืออยู่ที่ หกสิบห้า จาก เก้าสิบห้า แต่ว่าเป็นช่วงระยะเวลารอคอยการอนุมัติจากแอดมินนะคะ ตัวเลขที่เรากดขอถอนเนี่ย จะมาอยู่ที่ช่องสุดท้ายค่ะ คำว่า total pending withdraw ก็คือในระหว่างการรออนุมัตินะคะ เมื่อได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ย ตัวเลขตรงยอดนี้จะหายไป แต่จะไปอยู่ในช่องคำว่า total withdraw ช่องนี้แทนนะคะ ก็ให้รอสักครู่ค่ะ ค่ะ ไม่นานเกินรอจริงๆเลยนะคะ ก็มียอดเงินเข้ามาที่นี่แล้วค่ะ ที่กระเป๋าที่เราเอาที่อยู่กระเป๋าไปวางนะคะ เมื่อสักครู่พอดีมีข้อความเข้ามาเนาะ ไม่ทันนะคะ ก็คือเข้าเรียบเข้าแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ คุณได้รับ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นยอดที่เขาส่งเข้ามาให้เรา ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ก็กลับไปดูที่หน้าจอของตัวการอนุมัตินะคะ ก็คือเราเข้าไปดูเนาะว่าเป็นยังไงค่ะ approve แล้วนะคะ ก็คือตะกี้เราถอนที่ สิบเจ็ดจุดสามห้า มาที่ สิบเจ็ดจุดสามแปด นะคะ สองนาที สามนาทีเองค่ะ ก็ถือว่ารวดเร็วมากนะคะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ